เพราะมันเป็น เขาเรียกว่างงเซียว จับหมูงงเซียว จีนนะ ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลในขึ้น15ค่ำ เดือนหนึ่งของจีนนะครับก็ถือเป็นสิริมงคลหลายท่านก็จะมาไหว้สักการะองค์ปึงเถ่ากงปึงเถ่ามานะครับ ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดเชียงใหม่ของเรา เป็นที่สักการะของผู้คนที่มาในศาลเจ้าปุงเถ้ากงเชียงใหม่ ศาลเจ้าปุงเถ้ากงเชียงใหม่ของเรานี้ก็มีความศักดิ์สิทธิ์หลายๆเรื่องนะครับ เรื่องที่หนึ่งก็อาจจะมีเกี่ยวกับคนที่มีบุตรยากก็มาขอศาลเจ้าปุงเถ้ากง โดยทันใจเลยนะอันนี้เขามาขอก็ ผมว่าไม่เกิน3 เดือนก็ตั้งท้องเลยนะครับกงสุลใหญ่มาเป็นประธานในที่นี้จะเชิญเฉพาะกงสุลใหญ่เท่านี้อาจจะมีแขกผู้มีเกียรติอาจจะมาด้วยเพราะ หน่วยราชการเราจะไป วันที่23เป็นเกณฑ์นะครับ อันนี้ก็ถือว่าคร่าวๆที่พี่แจ้งให้ท่านทราบ
ได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากผู้สื่อข่าวที่มาจากสำนักข่าว ต่างๆ เพื่อจะมา ฟังคำแถลงข่าวของท่านประธานมูลนิธิศาลเจ้าปุงเถ่ากง ซึ่งเราจะจัดงานที่ยิ่งใหญ่ ปีนี้จะจัดแบบยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะ เพราะเราไม่ได้จัดมา6 ปีแล้วนะคะ ค่ะ ก็ แล้วสำหรับวันที่ 23 ตอนเช้า ของขบวนแห่ซึ่งมีทั้งขบวนสิงโตมังกรมาจากนครสวรรค์ใช่ไหมคะค่ะ แล้วก็จะมีของคณะต่างๆ ซึ่งจะมีองค์กรของชาวจีนในจังหวัดเชียงใหม่ ก็จะมาร่วมเดินขบวนแห่ในครั้งนี้ โดยเฉพาะในครั้งนี้เนี่ยดิฉันได้เรียนเชิญจากที่ท่านประธานมูลนิธิศาลเจ้าปุงเถ้ากงท่านสวัสดิ์เจริญสุขท่านบอกว่าอยากจะได้ให้มีชนเผ่าต่างๆเนี่ยมาร่วมในการแห่เจ้าในครั้งนี้
เทศกาล แห่เจ้านะครับ22 กุมภานะครับถึง29 กุมภาแต่วันที่23นี่เราจะแห่เจ้า ที่จากสถานีรถไฟนะ เริ่มพิธีประมาณ 8:39 น.แล้วก็จะเคลื่อนขบวน 9.19 น.นะครับจากสถานี ตรงข้ามสถานีรถไฟเชียงใหม่ สวนสาธารณะนะครับ ก็มี
อืม
หลายท่านที่เข้ามาร่วมขบวน
ขบวนแห่
ในงานนี้ก็มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานในพิธีจานที่หนึ่งก็ค่อนข้างจะมีราคาหน่อย ก็แล้วแต่มีบางปี
อืม
80,000 กว่า
ครับ
ส้มมงคลครับส้มถวายอากงอาม่าเป็นส้มมงคลครับเขาเรียกว่าส้มเบิกงานเบิกงาน
8888 นะส้มมงคล บางปีก็ 60,000 กว่า จานที่สอง
ส้มเบิกงาน
ครับ ครับ
จานแรกเลยนะแพงสุดจานแรก
จานแรกส้มจานแรกครับเรียกส้มจานแรก
หลายคนก็ต่างคนต่างอยากได้
ส้มถวายอากงอาม่าจานแรก
ไม่ถึงว่า
มีเต็งลัง
มี
มีโคมครับมีโคมที่เขาจะประมูลกันราคาสูงเนาะ
โคม มีหน้าโรงงิ้วกับ ไอ้โคมหน้าศาลเจ้า
ครับ
แล้วก็คิดว่างานครั้งนี้ นะครับต้องสำเร็จนะครับและลุล่วงไปด้วยดีนะครับเนื่องจากทีมงานจราจรทุกคนมีประสิทธิภาพมีคุณภาพนะครับขอบคุณครับ
เอาไล่หน่อยไล่หน่อยครับ
การเรียบร้อย
เราเล่นอยู่ใน